ไม่สวยนะ
ระวังระวังพลิกพลิกให้มันอยู่ในกระทะนะครับ อย่าพลิกออกไปข้างนอกนะพระเอกบ๊อบอายเก่งเก่งเก่ง <laughs> ค่อยๆค่อยๆอย่าออกข้างนอกนะ เดี๋ยวอดกิน
ได้แล้ว
กี่ฟองเนี่ย5 ฟองใช่ไหมเนี่ยมือละ5 ฟอง โอ้โหเชฟ
ไม่อยากไปพึ่งพีดีได้นะ
เก่งไหมเชฟไบค์เก่งไหม
ไปพึ่งพีดีได้นะ
อ๋อเก่งเก่งก็คือพลิกไข่กลับด้านนั่นแหละ โอ้โหเชฟไบค์เนี่ยสุดยอด <laughs> เชฟระวัง
มันจะสุกแล้ว
เดี๋ยวกระทะปิวเดี๋ยวไฟ
สุกแล้วสุกแล้ว
สุก โอ้โหลีลาลีลาดิ How อะไรนะ How are you เอานึกว่าจะนายจะเต้นไปด้วย ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ระวังระวังระวัง
เอาจานมา
อาจารย์มาอ๋อเดี๋ยวเราร้องให้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเชฟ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 โอ้โหเก่งเก่งเชฟ
เฮ้ย ด้านหนึ่ง ด้านหนึ่ง
ได้ด้านนี้ก็สวยค่ะ จะกลับด้านนี้มันออกข้างนอกนะระวังนะคุณระวัง ไปไหนแม่มันขาดเลยแม่เนี่ยไม่เป็นไรด้านนี้ก็กินได้
อ๋อ
ทำกินเองเราไม่ได้ขาย แหมเชฟอ้วนนี่ ทำดีๆ ทำดีๆทำดีๆปุ๊บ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 ระวังระวัง
ไม่เยอะ
<laughs> ว่าแล้วเป็นไงนะเชฟอ้วน มามามา
ขาก็ขาไปซะ
ไม่เป็นไรกินได้
รอแป๊บ
เราทำกินเอง
แม่จับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชฟอ้วน นี่ ใช้ช้อนก็ได้ทำกินเองหรอก
ไม่ใช่มันจะเอาไอ้นี่ขึ้นก่อนที่มันขาดไป
ช้อนอะไรนะ
เอาให้มันขาดก่อน
ทำกินเองไม่เป็นไร บึ๊บ
วิ่งขาดเดิม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ระวังระวังเชฟ
พี่พีดับ
ไม่หลับไม่หลับ
จะดูหนังสือมาทั้งวันอะเรา
พี่บิ๊กอ่านหนังสืออยู่
โอ้ย
เอาไปเลยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
รอแป๊บ
เชฟอ้วนกินเอง
ลูกของเมื่อไหร่ลูกว่า